สวัสดีครับผมสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางของพ่อจำใจดี กันต่อเนาะพี่น้อง มาตามกันต่องวดเลย งวดวันที่16กันยายน2568เนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อจำเนาะพี่น้องเนาะ FC ก็ถามกันเขามาหลายบอกว่าไปตามพ่อจำแน่ เลขวิ่นพ่อจำเข้าทุกงวดนะพี่น้อง เข้า56เนาะเลขวิ่นแต่พ่อเพิ่นจับคู่ว่าเขา46บ่จับ56บ่จับ เพราะว่าเลขมันออกแล้วนะพ่อเพิ่นบ่จับเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งพ่อก็ให้4กับ6กับเข้า6อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเข้าที่6ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเลขออกแล้วมาเขียนเอาเด้อ เห็นบ่เลขพ่อเพิ่น4 5 6เห็นบ่ พ่อเพิ่นมาจับแต่4 6 5 6บ่จับแล้วเลขมันออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นก็บอกอยู่จับเอาวิ่นเอา เห็นบ่ เลขวิ่งเข้า6เลขวิ่งกับเข้า56เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อเพิ่น เนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง พ่อเพิ่น กินข้าวจะอิ่มบ่อิ่ม เพราะว่ามารอบหนึ่งเนาะพี่น้องอันนี้รอบสอง มามื้อเช้านี่พ่อเพิ่นบ่อยู่ พี่น้อง FC ท่านใด อยาก อิหยังบางใดก่อนละดูดวง ดูดวงหรือว่า อิหยังพ่อเพิ่นว่าอิหยังเฮ็ดช่วงบ่ ถ้าถามพ่อเพิ่นเบิ่งก็บ่รู้จักคือกัน โอ้ โทรศัพท์พ่อยังใส่อัน รุ่นกดอยู่ตัวนี้ นะพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
สวัสดี
เอามื้อเช้าผมมารอบหนึงนะพ่อไป
อยู่บนทงพุ่นน่ะ
โอ้ไปบรรทง
ไปบนทง
โอ้ผมมารอบหนึงได้นี่รอบสอง อันที่พ่อเฮ็ดอีหยังก็
เป็นไง
เสียเคราะห์
ถอดช่วงให้เจ้า
อีหยังก็อีหยังก็
ช่วง
ถอดซ่วงบ่
ไฟจับอยังนั้นเป็นตัวเขาเจ้าถอดช่วงออก
โอ้
อาบน้ำมนต์ เมื่อมาแตงล่างหัวดำให้ร้านหัน เฮ็ดที่ขันน้ำมนต์ย่ายเอาท่งไปผลบ่ ย่ายช่วง31เขาบ่มัก
นั่นพ่อเคยเว้าอยู่
ออก31เลย ออกในร่าง31
เออเลขขันน้ำมนต์นั่นน่ะ
31
พ่อบอกผมตะเลข เห็นตาสามเห็นตาสามมันว่า
เห็นหนึ่งอยู่น้ำมันว่า31
โอ้ยยายก็บ่ว่า
บ่มัก31ก็สิบ่ บ่มัก31ออก31ล่างซ้ำ506 356ไหมโอ้ย56เรื่องกันนี่ซ้ำกัน
เอาก็ยังว่าเลขพ่อคือไปจับ46ว่าเลขตัวเก่าบ่
ตัวเก่าบ่มักเนาะ
56บ่จับบัด46บ่จับบัดนี้
ตัวเก่าเนาะ56ของหายนี่
ครับมันออกตัวเก่าเลขตัวเก่าตัวเดิม
2 3 4หัวนี้มา2 3 4นี่
เดี๋ยวงวดก็เดี๋ยวงวดนี้ก็เลขวิ่งพ่อให้วิ่งตัวใดพ่อ
เดี๋ยวให้มัน
บัดนี้เลขในเอาเลขในตารางก่อนก็ได้พ่อเลขในตารางมีตัวใด อ่ะพี่น้องเฮาตาแป๊บนึง
2 3 4
เลขในตาราง2 3 4ป่ะพ่อ
2 3 4 6 7 9ขีดไว้กลางเขียนไว้2 3 4 6 7 9
2 3 4เห็นบ่
แถวเทิง2 3 4
2 3
ใต้6 7 9
4ข้างล่าง
6 7 9
6
เอาจับเอาบัน
7 9 FC จับเอาเด้อ
2กับ4มาตัวหนึ่ง
คืองวดบางนึงอันแหละ
2กับ4มา
เลขในตารางเนี่ยมาทุกงวดเข้าทุกงวด
3 1ออกหลัง
อันพ่อให้วิ่งตัวใดพ่อ
2กับ4
วิ่ง2กับ4
2กับ4เด่น4ร่อง2
วิ่ง2กับ4
เด่น4ร่อง2
เด่น
เด่น4ร่อง2ห้ามความมัน6นี่มันเด่น 6เนาะ
เด่น 4
ห้าก้อน6เขา4บ่เขาบัดนี้4สิเขาบ่
บ
2 2กับ4มา
าดนี้จับคู่เลยพ่อบัดนี้
จับคู่
เพราะว่าผมบ่เฮ็ด
7 2 7 4 7 2 7 4 9 2 9 4กับพร้อม6 3 6 3ที่ออกนี้ออกแล้ว
เดี๋ยว
6 2
72นะพ่อเนาะ
7 2 7 4
72 74
9 2 9 4
72 74 92 94 สี่คู่นี่มันบ่พอ
อืม
อันขั้นเน้นก็เน้นติด4ตัวนี้ เพราะว่าเลขวิ่งพ่อเน้น4เด้
เขาเจ้าจับเอา
บ่เลขจับคู่นี่ไหมพ่อ
มี2มี4มี6มี7 7 2 7 4เนี่ย7 2 7 4
ถ้าพี่น้องมัก6979ก็จัดได้ตัวนี้
ได้เบิดในออกอย่างนี้
เพราะว่าเลขวิ่นพรไม่เคยหลุด เลขวิ่นพอเขาเข้าทุกงวดเด้ เขาก็จับเอาวิ่นเอา พ่อจับให้4คู่นี่แม่นบ่พ่อ
อืม
บ่หลายเลขบ่หลายหน่อยคู่ผู้ทุนหน่อยก็จัดได้ พ่อเน้น4แสดงว่าตัวเน้นของพ่อนี่ก็ต้อง74 94ตัวเน้นแม่นบ่
อืม
เพราะว่าเน้นติด4เด้ โอ้ เลขพ่อบ่หลายคู่นะพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นจับ คู่ให้ซ้ำนี่ล่ะแต่ละ3คู่4คู่ ให้พี่น้องเขาจับเอาวิ่นเอา มัก63 64 39 49ก็จับเอาได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งบัดนี้ พ่อเพิ่นบ่ได้ให้เลขหลายคู่หลายหางดอกเขาคือเขาหลุดคือหลุดเนาะพ่อ เขาคือเขาหลุดคือหลุดนะ
ลง
ถ้าบ่มักพ่อเพิ่นจับคู่เนี่ยก็จับเอาวิ่นเอาเด้อจับเอาได้อพี่น้องเด้อนี่ มันล่มทับไว้16 กันยา 2568บนล่างพ่อให้2กับ4พ่อเพิ่นเน้นที่4ได้อพี่น้องได้อตัววงกลมมันละ ส่วนเลขวิ่นนี่ก็2 3 4แล้วก็6 7 9พ่อเพิ่นจับคู่ให้72 92 74 94กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อเลขพ่อบ่ได้ปักหลัก ถ้าบ่มักพ่อเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวิ่นเอาอยู่ใน6ตัวนี่เด้อพี่น้องเด้อ2 3 4 6 7 9นี่ล่ะ เห็นบ่งวดบ่หนึ่งมันก็เข้า5 6พี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้ มักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กันนะ72 92 74 94นี่4คู่4หางนี่ เน้นติด4เด้อพี่น้องเด้อ74 94นี่เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพ่อเพราะว่าเน้นติด4พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาถ้ามักถ้าชอบก็คือหาลอตเตอรี่ ถ้าพี่น้องอยาก ดูหมอดูหม้ออยากเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนี่ก็ โทรมาหาพ่อเพิ่นได้มีวันเดือนปีเกิดได้อพี่น้องทักมา ใต้คลิปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อทักมา เอาเบอร์โทรพ่อแล้วพ่อเบอร์โทรโพดได้พ่อ บอกเบอร์โทรนะ
062
062
22
22
40069
4
0069
0069
062 224 0069
นั่นพี่น้องจดเอาเด้อ
062 224 0069
อันนี้เบอร์โทรพ่อเพิ่นเด้อถ้าพี่น้อง
พ่อจำใจดี
พ่อจำใจดีเด้อพี่น้องเด้อ อยากดูดวงบ่อยากเฮ็ดหยังแน่พ่อบอกเพิ่นแน่
ได้วัตถุยังล่ะ
ได้หมดทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
อา น้ำมนต์สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์ ผู้ใดบ่มีโชคมีลาภกะ มาเปิดกับพ่อเพิ่นได้เอาวันเดือนปีเกิดมาคือกันนั่นละ พ่อเพิ่นเฮ็ดให้ได้เมียงนอกเมียงหน้าพ่อเพิ่นก็เฮ็ดมาแล้วหลายแล้ว เอาแนวทางของพ่อเฮากะไปหาลอตเตอรี่กันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม